ผมก็อยากจะดูครับว่าน้ำหน้ากับคนที่จะเป็นผู้นำประเทศซึ่งฉายาจากเมืองนอกเขาเรียกว่า ราชาแห่งกัญชาครับขึ้นมาเป็น นะครับเขาให้ฉายาว่าราชาแห่งกัญชาเจ้าพ่อกัญชามาเป็นนายกรัฐมนตรี ดูเอานะครับของประเทศไทยแล้วมันจะอะไรฮะอะไรจะเหลือครับผมบอกให้ มันจะไปเหลืออะไร แล้ววันนี้นะผมจะบอกพ่อแม่พี่น้องครับไปดูโผคอรมอที่คลอดออกมาไปดูเอานะครับ โดยเฉพาะถ้าอย่างที่เป็นข่าวจริงๆนะครับเอาอดีตผู้การบุรีรัมย์ เอาขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีขอโทษฮะดูถูกประเทศไทยที่หายเลยครับ เอาคนนอกที่แบบขืนแบบนี้แล้วจะมาช่วยอะไรฮะเรื่องเขากระโดงตัวเองหรือเปล่ามาเป็นรัฐมนตรีถ้าเป็นอย่างที่จริงมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเลยดื้อๆถามว่าเป็นได้ไหมเป็นได้แต่ถามว่ามันเหมาะแหละฮะ เอาลูกน้องตัวเองมาจะสั่งและบอกจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องคดีเขากระโดงไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีสว หัวสวผมก็เลยอยากจะพูดฮะ เห็นภาพออกมาแล้วผมบอกแล้วเอาแล้วครับมันก็หนาวโก้กันแล้วครับงานนี้ ดูกันต่อนะครับว่าประเทศไทย โจราธิปไตยโจรครองเมืองเป็นยังไงอย่างที่เขาบอก อย่างที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำพูดนะ นะครับที่ท่านพูดไว้ นะครับและเป็นคำสอนที่ออกมาก็เห็นกันชัดๆแล้วครับนะฮะ วันนี้นะฮะ สบายๆฮะ นะครับแล้วต้องขอขอบคุณนะใครที่ให้หมวกมาให้ของขวัญมานะครับให้ของขวัญกันมาใน TikTok นะครับส่วนใน Facebook ครับใครแสดงความคิดเห็นใครเข้ามาแต่ผมจะบอกนะฮะฝากบอกเลยครับว่าศาลสถิตยุติธรรมมาทุกองค์กรองค์กรอิสระทำให้เป็นมาตรฐานนะตั้งแต่นี้ต่อไป สะใจแล้วนะครับ นะสะใจพวกเหี้ยพวกสลิ่มแต่ผมบอกผมมีความสุข นะครับเพราะท่านนายกทักษิณบอกว่ากราบกราบงามๆกราบที่ที่ตักท่านงามๆเลยว่าน้ำใจของท่านและจิตใจของท่านเป็นนักสู้ประชาธิปไตยจริงๆลบคำสบประมาทลบคำครหาทั้งสิ้นทั้งปวงตั้งแต่เมื่อวานกลับจากการที่ไปเจรจาไปคุยงานอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วก็กลับมาประเทศไทยมาเข้ากระบวนการยุติธรรมเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะ วันนี้ไม่มีสิ่งไหนครับที่จะกล้าปฏิเสธได้ ข่าวดังไปทั่วโลกดังกว่านายกรัฐมนตรี ไอ้ที่ของว่าคนใหม่ของประเทศไทยคนที่สามสิบสองฮะซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อกัญชาเอาขึ้นมาเป็นนายกและผมก็อยากจะดูน้ำหน้าครับอยากจะดูครับ บ่อนเถื่อนพวกของเถื่อนของไหลนะและผมอยากจะดูชายแดนไทยอีกเหมือนกันนะ ถ้าวันนี้นะครับมีการเปิดนะโดยที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่จะมาเปิดชายแดนเมื่อไหร่ผมว่าเป็นเรื่องนะ คนไทยเฝ้ารอดูรอดูอยู่ แล้วคดีนะครับ หัวสวนะโกงเลือกตั้งสว แล้วก็คดีเขากระโดง ลุกป่าเขากระโดงลุกที่ของหลวง นะครับที่ของรถไฟ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ผมก็อยากจะดูน้ำหน้าเหมือนกัน มาตรฐานบ้านเราจะมีได้ให้คนเขามองให้ชาวโลกเขามองกันยังไง ถ้ารอดออกมานี่ผมก็บอกครับยังไงมึงก็ไม่รอด มันไม่มีจบหรอกครับ นะแล้วถ้าใครนะครับก็ช่วยกันก็ไม่เป็นไรครับใครอยากช่วยใครอยากอะไรเอาที่ครับก็ดูนะครับ แผ่นดินนี้ก็บอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วกัน นะ คนดีๆอยู่ไม่ได้แต่คนจันไรอยู่เต็มเมือง ก็ว่ากันอย่างนั้นนะ ก็ดูกันนะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้ไปอะไรที่มันจะต้องอะไรนะความเสียใจเก็บเอาไว้ครับ เรามีคนเก่งๆอย่างท่านนายกทักษิณก็ยังอยู่เคียงข้างกันอยู่ไม่มีปัญหาครับ หนึ่งปีนี่มันไม่มีปัญหามันไม่ทรมานหรอกครับ จิตใจเราทำให้เบิกบานเราทำใจให้กว้างและทำใจให้เป็นหลักหลักศีลธรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สบายใจ นะครับเดี๋ยวก็กลับออกมาแล้วไม่มีปัญหาแล้วครับ แล้วผมก็จะเฝ้าดูนะ คดีที่ร้องคดีที่ร้องผมอยากจะดูว่านายกคนใหม่คนนี้เนี่ยชื่ออนุทินเนี่ยชาญวีรกูลเนี่ย ผมอยากจะรู้นะว่าจะจะยื่นแล้ว ยื่นพิจารณาความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ยแล้วคิดดูนะครับถ้าช่วยกันแบบว่าเป็นที่ที่ประจักษ์คือซื่อสัตย์สุจริต มีคดีความนะมีชื่อใน ทะเบียนบ้านที่ยึดเขากระโดงแล้วก็มีชื่อในการหัวสว อยู่เบื้องหลังมีหมด ผมอยากจะดูเหมือนกันว่าความยุติธรรมจะเป็นยังไง ไม่ใช่จะกระทำแต่ฝ่ายเดียว วันนี้ผมก็เชื่อมีความเชื่อถือครับกับกระบวนการศาลยุติธรรมต่างๆแต่ที่ออกมาพูดมันก็ต้องเป็นในมาตรฐานนะ ผมจะไม่ใช้ว่าสองมาตรฐาน ผมจะใช้คำว่า สิ่งสถิตที่ยุติธรรมต้องเป็นมาตรฐานเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ใครจะบอกมันไม่มีเลยเอียงตลอด